เราจะเข้าไปดูข้างในหน่อย โอ้สวย บ้านสวยนะคะ สวัสดีครับ คนเก่ง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่มาดูบ้านเช่า แล้วก็ดูเขาติดขาย พี่สามารถโทรติดต่อเขาตามเบอร์ได้เลยใช่ไหมครับ โอ้คนเก่ง แล้วตรงนี้อยู่เต็มกันหมดเลยเหรอครับ อยู่เต็มเลยเนาะ หนูเช่าเดือนละเท่าไหร่ครับ ไม่รู้เลยต้องถามแม่ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ถามยายหน่อย ถามยายหน่อยว่าป้าปุ้ยมาถามว่าเช่าเดือนละเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ หนูสอบถามหน่อยพอดีเห็นเขาติดว่าขายบ้านเช่า หนูหาทรัพย์ไปขาย ตรงนี้เขาเช่าเดือนละเท่าไหร่อะคะ ใช่ค่ะ เช่าเดือนละเท่าไหร่กันคะตรงนี้ 2,500ใช่ไหมคะ อ๋อ แล้วก็ คนเช่าเต็มหมดเลยใช่ไหมคะแถวเนี้ยค่ะ อ๋อ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าขายแล้วก็ พร้อมคนเช่าขายทั้งบ้านทั้งที่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอ่ะ
พอดีหนูเห็นป้ายติดขาย พอดีหนูหาทรัพย์ไปขายอยู่
เอาใคร
ก็เลยถามว่า เอ๊ะ ขายไอ้เช่าเดือนละเท่าไหร่ 2,500ใช่ไหมคะ
อ๋อเจ้า
ทั้งหลังเลยเนาะ
เจ้า
พื้นที่เท่าไหร่คะตรงนี้กี่ตารางเมตรอะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันที่ว่าเจอยู่ตรงนั้นเจ้าของวานอยู่ตรงนั้น
อ๋อ แต่มันทะลุไปถึงร้านแปะโกกเลยเนาะ
เจ้า
โอ้ดีจัง
อันนี้ไม่ถึงอันนี้สองหลัง
แถวนี้มีกี่หลังนะคะ 10หลังถึงไหม
สามสี่ห้าหกหกหลังแต่หลังแรกก็เรือนละ1,500เรือนละ1,500หลังแรกก็อันนี้3,000อันนี้2,500แต่ปกติอันนี้1,800แต่อันนี้ว่าเป็นน้องเจอยู่ไม่เคยอยู่ฟรี
อ๋อ 1,800ใช่ไหม
1,800อันนี้ 1,800ถ้าปกติเจ้า
อ๋อ อันนี้ 2,500เพราะว่าเป็นบ้านทั้งหลัง
2,500 นี่ 3,000อันนี้4,000แต่ว่าเขาเจ้าใส่ของ
อ๋อ สีแดงด้วยเหรอคะ
เขาเจ้าใส่ของเพราะว่าลานตีลานโตหนักเจ้าใส่ของ
อ๋อ อ๋อ
ใส่ฝากของแต่หลังเล็กสองนี่หลัง1,500 หลังละ1,500หลังเล็ก
อ๋อ ยาวไปถึงนู่นเนาะ เดี๋ยวหนูขอเดินดูหน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะเห็นเขาขาย
จะลืมไม่เป็นไรจะ เอา
ค่ะ เพราะว่าถ้าเขาขายแล้วหนูสามารถฟิตไปขายได้อะมันก็จะโอเคมาก
ลืมไปเลยไม่เป็นไร
เพราะเขาขายพร้อมผู้เช่าด้วยค่ะ เห็นเขาเขียนติดตรงนั้น
จะขายเลย
เขาเขียนว่าจะเช่าหรือจะขายก็ได้เงี้ยค่ะ
อ๋อ
เออหนูก็เลยสนใจเพราะหนูหาทรัพย์ไปขายอยู่
อ๋อจะขายบ้านนี่เนาะ
ใช่ค่ะก็คือเจ้าของอ่ะเขาประกาศขายด้วย หรือว่าจะมาเช่าก็ได้เพราะว่าเขาขายพร้อมผู้เช่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อืมนั่นแหละ หนูหาไปขายแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้าคุณไม่เป็นไร
<laughs> คนเก่ง
ยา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 
สวยเนาะ อ๋อ อันนี้เหรอที่เก็บของ อ๋อ อันนั้นร้านแปะโก้ แล้วก็ตรงนั้นมีอีก สองสามหลัง เลย ข้างหน้านี่หลังละ1,500อ๋อ โอเคมากเลย